โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับ ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดไม่เท่ากันหรือว่าความแข็งแรงไม่เท่ากันก็ตามนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ได้เทคนิคกลับไปทำได้เลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีซ้ายขวาไม่เท่ากันนะ ผมจะจะบอกสาเหตุก่อนว่าจริงๆมันก็อาจจะเกิดจากเรื่อง basic มากๆเลย อย่างเช่น เราทุกคนนะครับถนัดซ้ายขวาไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันก็เป็นธรรมดามากๆนะครับที่จะมีการออกแรงไม่เท่ากัน แต่กรณีที่ผมอยากจะย้ำเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณลองดูกระจกแล้วปุ๊บสมมาตรมันต่างกันเกินไปนะครับแบบว่าโอ้โหขวาข้างหนึ่งนี่ใหญ่เป็นลูกรักบี้นะครับอีกข้างหนึ่งกลายเป็นลูกกอล์ฟอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นคืออาจจะเริ่มมีปัญหาแล้ว ผมจะยกตัวอย่างปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นท่า squat นะครับถ้าซ้ายขวาของคุณเนี่ยไม่เท่ากัน หรือว่า quad ใหญ่กว่า หรือว่า hamstring ใหญ่กว่าเนี่ยอาการที่จะตามมาก็คือ เจ็บเข่า เพราะว่าเข่าเนี่ยจะต้องมารองรับกับกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ตามนะครับ พวกข้อต่อเนี่ยจะต้องมารองรับตรงนั้น เราต้องแก้ให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงก่อน หรืออีกกรณีหนึ่งอันนี้ชัดเจนมากนะครับ เพื่อนๆเคยเล่นท่า bench press กันไหมครับ เล่นท่า barbell bench press นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเล่นแขนอ่าไม่ค่อยเล่นแขนกันเล่นเล่นเล่นหลังแขนน้อยนะครับ เราเล่นเล่นเล่นดัน คือหน้าอกเราอะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลแต่แขนเราหลังแขนเราสักข้างหนึ่งไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาข้างที่ไม่เท่ากัน รับน้ำหนักได้แค่อาจจะหกสิบกิโล ถ้าเราเบนเกินตรงนั้นนะครับ มีสิทธิ์นะครับที่จะเกิดอาการฉีกของกล้ามเนื้อได้ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง ส่วนวิธีการแก้ง่ายมากเลยนะครับ เทคนิคส่วนตัวของผมเลยนะครับ ก็คือในทุกๆ workout ของเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นอะไรก็ตาม จะเล่นอก จะเล่นไหล่ จะเล่นแขน เล่นขานะครับหนึ่งท่านะครับ ที่เพื่อนๆเล่นแยกข้างกัน แยกข้างเลยนะครับ ซ้ายข้างขวาข้าง อย่างเช่น ถ้าเล่นอกใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เล่น chest press เพื่อนๆก็เล่นเลยข้างหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเล่นตามอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เล่นให้เท่ากันนะครับ ขอแค่ท่าเดียว สมมติว่าเล่นสี่ท่าใช่ไหม มีแค่ท่าเดียวที่เล่นแยกข้าง ทำทุกๆ workout เลย จะเล่นขาเล่นแขนก็ตามนะครับ ทำทุกๆ workout เลย และการเล่นแยกข้างซ้ายขวานะครับ อย่างเช่นท่า overhead press มันก็จะช่วยเสริม core muscle ของเราด้วยแกนกลางลำตัว ก็เหมือนกับฝึก abs ฝึกท้องไปด้วย จริงๆ ข้อดีมันมากกว่าการแค่ว่าเราเล่นซ้ายขวาให้หุ่นสมมาตรกัน มันจะช่วยฝึกแกนกลางลำตัวเราทำให้เราแข็งแรงในท่าหลักอื่นๆอีกด้วย และไอเดียหลักอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับ จะขอชี้แจงนิดนึงว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม และผมใช้ผมใช้วิธีนี้แก้นะครับ และมีประสิทธิภาพ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินกันว่าให้เราเล่นข้างที่ด้อยกว่าก่อน แล้วค่อยเล่นข้างที่แข็งแรงกว่า เพื่อที่จะแก้ แต่ผมค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วย ผมจะเล่นข้างที่แข็งแรงกว่าก่อน ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้า chest press เหมือนกัน สมมุติว่าข้างขวาผมเล่นได้ ยี่สิบ ครั้ง เป็นข้างที่ถนัด แต่ข้างซ้ายผมไม่ถนัด ผมเล่นได้แค่ สิบแปด ครั้ง ผมก็จะเล่นข้างที่ได้ ยี่สิบ ครั้งก่อน ข้างที่ข้างที่แข็งแรงกว่าที่ได้ ยี่สิบ ครั้งก่อน แล้วผมจะดูว่าจำนวนครั้งที่ผมเล่นน่ะ ผมได้กี่ครั้ง แล้วผมจะพยายามเล่นข้างที่ด้อยกว่า ให้ตามให้ทัน ไม่ว่าจะต้องพักหรืออะไรก็ตาม ถ้าสมมติว่าผมได้ สิบแปด ครั้ง หมดแรงแล้ว ผมพักแป๊บหนึ่งแล้วผมจะเล่นต่ออีกสองครั้ง จนมันครบเท่ากับข้างที่แข็งแรงกว่า วิธีนี้นะครับผมช่วยเพื่อนๆและน้องในทีมแก้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน และความ imbalance มาได้หลายคนแล้ว อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับ เอาคลิปนี้ลองไปทำตาม เพื่อทั้งความสมมาตรของซ้ายขวาของเพื่อนๆ ความแข็งแรงที่ซ้ายขวาเท่ากัน และที่สำคัญนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆเองในอนาคตด้วยนะครับ ลองกันดูนะครับ เอาไปทำตามได้เลยนะครับ